อยาก มัวแต่เกาะลาวอยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
เนี่ยเพราะว่ามา มาก็พอเจเลเนี่ยมันเป็นมากับทีมนักข่าวมันต้องมี วี ไอ พี
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ เขาซีซันนะครับ
อ่าติด
ในช่วง
ติดพันติดพัน
ซีซานในช่วงขาลงนะครับหลังจากที่ขึ้นไปบนยอดเขาแล้ว ถึง
เนี่ยน้องปอย
พระตำหนัก
เป็นเพราะมากับผู้สื่อข่าวเลยได้วีไอพี
มังกรนะครับ
แม่น้ำโขงต้องไปดูที่สิบสองปันนา
เฮ้ย ปิดไอ้ปิดสายเอ่อปิด แฟตปิดแฟตด้วยสิ นะ
มันเข้าตาคนดู
อ่า
เขาก็มอง
เนี่ย
ตาหยี
ผมได้นั่งรถก็อป วี ไอ พี เพราะว่าผมมากับผู้สื่อข่าวนี่เอง
อืม
วันนี้ตรงกับวันที่
ยี่สิบแปด
ครับเราลงมาจากที่ไหนนะ
เขา
ลงมาจากที่ไหน
อ่าประตู
ประตู
อ่าเขาอ่าปะ
มังกร
มังกร
ปะอ่า หลงหลงเหมือนเขาซีซาน
พี่พี่ถ่ายรูปพี่จะเร็วมือลงก่อนค่ะ
ครับ อ่าพี่เจเลมือลง
นั่นแหละมือลงเดี๋ยวกล้องเนี่ยจะปลิว
หนึ่งสองสาม ซื้อใหม่ค่ะพี่ ซื้อใหม่ไปแล้วพี่แล้วมันก็เป็น อ๋อ พวกกลับมาใหม่อีกแล้วว่า
ขาลงนั้นเราลงโดยการขาขึ้นนั้นขึ้นด้วย กระเช้าไฟฟ้านะครับ
มีแดดแล้วแดดออก
แล้วก็ ตอนขาลงนี้
ดีนะว่าเรานั่งหันหน้าให้แดด
เราเดินมาหน่อยนะครับ เดินมาหน่อยจากยอดเขา
แต่รู้เลยว่าเสียงพี่วินัยค่ะ
เสร็จแล้วก็มาต่อด้วยรถก็อปนี้นะครับ
ขอบคุณมากที่จำได้
พอต่อด้วยรถก็อปแล้วต่อไปเราก็จะเดินทางต่อด้วย
ต่อไปถ้าไม่ได้ยินเสียงเนี่ยจะคิดถึง
รถทัวร์เชิงเขาลงไปหารถทัวร์ที่จะไปเมืองคุนหมิงที่พักค้าง
ที่พักค้าง ที่พักค้างแปลว่าอะไรคะ
ที่พักค้างในค่ำคืนวันนี้นะครับ จะเป็น
พักค้างหมายถึงว่าเดินขึ้นไปยอดเขาแล้วมัน
เป็นเป็นเป็นห้องเป็นห้องทั้งคืนนะห้องทั้งคืน
ลงไม่ได้
รถที่เรานั่งมานะครับ
เดี๋ยวดิใจเย็นๆโย
ก็มีทยอยกันมาเป็นแถวเลยนะ ก็นี้เป็นร้านค้าที่ ข้างล่างนะ มาถึงประตูที่รถ ส่งขึ้นเชิงเขาจะมารับ ทั้งขาขึ้นขาลงนะครับจะมีประตูคอยเช็คคอยตรวจผ่านด้วยบาร์โค้ด
กูซ้ำแฮกเลยว่ะ ไอ้ด็อกไอ้ด็อกเตอร์มันบอกว่า
ก็คิวรถที่จะขึ้นรถ กลับในเมืองนะครับ สวัสดีครับ